ลุง <coughs> กินข้าวกับอะไรอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมเอาข้าวให้นะ ผมมีข้าวจากการท่ามาพอดีเขาเขาแจกผมมาผมกินไม่หมดไง เอาลงนี่ เก็บแล้วลุงนะ ไอ้ลุงมาเก็บเก็บของเก่าเหรอ <coughs> กินให้อิ่มลุงกินให้อิ่ม เอาเก็บไปกินเย็นบ้างก็ได้ โอเคครับเอาข้าวให้แก ผมกินเขาแจกมาผมไม่ได้กินไงพอดีอิ่มข้าวแล้ว ไม่ได้เหลือไม่อะไรแล้วก็จะเก็บไปแต่จะมาให้ลุงเขาเห็นลุงอยู่แกข้างทางสงสารแกเนาะ โอเคลุงผมไปก่อนนะสวัสดีครับ เดี๋ยวผม